เอ้ย Let's go เออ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  อ้าวเออ มันจมแล้วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แล้วมักบู อ้าวพ่อใหญ่แล้วมักบูอยู่เลย
แต่แม่โคน่ะมาดึงปะเนี่ย
ไปโลกไปเลิกเด้อพ่อใหญ่ เนี่ยมานี่ได้อยู่น่ะ ออกมานี่ได้ โอ้ยบ่ต้องมาดิ้นดอก ดิ้นมันก็บ่ขึ้น มันสิลงเลิก เออเออ เออพ่อใหญ่ มานี่
นี่ก็ได้นี่เนาะ
กลับมานี่ก็ได้ ไปแล้วอย่าหันหน้ามาไหมเอาไปเลยพ่อใหญ่
ไปดึงอันนั้นก่อน แต่ว่าดึงอันนั้นมันง่ายกว่าวะ
ครับถ้าต่อยาวๆยืนอยู่พุ่นก็ได้ มันบ่มันนั่น ไปไปไสบุ้ย ไปลุยพุ่นแล้วไปลุยขึ้นไปถนนพุ่น ขวดเราลุยไปอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้ยันได้แล้ว <laughs> เอาแล้วไปเลย
มักเนาะ
เออเรามัก
งานหนักๆมักแก เราเหลียวเบิ่งรถตั้งแต่ตอนเรามาแล้วเรามาเห็นคนซื้อ
เออ เออ
นะจริงอ่ะ คอนไหนยังไงมันค่าอยู่หันบ่ได้ดึง ได้สอนมันขาดออก
หยัง
คอนไหนยังไงน่ะมันขาดออกมันอยู่นอนกินนะสิบ่ได้ดึงออกสิเวลานั้นมันก็มีแต่หมู มันก็บ่แล่นแล้วมันขาด เราไม่ห้าขาโจกมันเป็นกระดึงออกก่อนมันเข้าไปเบิ่งมันน่ะ คอนไม่จ้ำขาโจกอะ ออกก่อน
พ่อใหญ่ก็เอาดีเว้ยว้า
จังว่า
<laughs> พ่อใหญ่เราเอาดีแล้ว
เราก็รู้ตัวซาดงุ้มแต่เช้า
เราคนลุยๆนะ
ถ้าประเทศงานแล้วเป็นไข้เป็นหนาวรวด
ฮะ
มันทำอย่างพี่บีพี่ลงไป
เอาละมันค่าถอนไม่
เรางานดอกเล่าน่ะ ผลเราเหยียบกันพี่พร้อมเลยพ่อใหญ่ เมื่อคืนดอกพ่อใหญ่เอ้ยมันเนี่ย
ดีการ